สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ LUKKY ก็จะมาท้าแฟน1-1นะคะทุกคน เห็นพี่คนนั้นเขาบอกเขาตึงนักตึงหนานะคะ เดี๋ยวพี่ LUKKY จะมาท้า1-1ดูนะคะ ว่าใครจะชนะ ทุกคนเชียร์ใครเอ่ยระหว่างพี่ LUKKY กับพี่โคนัน <laughs> โอ้ทุกคนต้องเชียร์พี่โคนันแน่ๆเลย เพราะว่าพี่โคนันเขาเก่งไง พี่ LUKKY ไม่เก่งอ่ะ ตอนนี้พี่ LUKKY ก็อยู่กับพี่โคนันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาลองท้าพี่โคนัน1-1ก่อนนะคะ ว่าพี่โคนันเขาจะ1-1กับพี่ LUKKY เปล่านะคะ เดี๋ยวเราคุยกับพี่โคนันก่อนนะคะ ฮัลโหลไอตัว
ฮัลโหลว่า
เล่นสร้างห้องกันไหม
<laughs> อยากดวลสร้างห้องกับเขาดิได้ดิเล่นปะล่ะ
เล่นแต่มีข้อแม้นะ
หึอะไรอะไรคือข้อแม้ข้อแม้อะไร
เอาถ้าเขาชนะไอตัวต้องเป็นเพื่อนสาวให้เขา1วัน
<laughs> ให้เป็นเพื่อนสาวด้วย
ใช่ ต้องเป็นเพื่อนสาวที่แบบไม่ต้องใช้แอปเสียงนะ
อ่าได้โอเค แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ตัวแพ้ล่ะเขาขอดู ได้ไหม
ดูอะไร ไอตัวทะลึ่ง
<laughs> ไม่จะขอดูรูปภาพที่สวยที่สุดของเธออะเท่าที่เธอแบบถ่ายได้อะเอาแบบว่าเป็นภาพที่แบบโคตรสวยที่สุดเลยอะ
แค่นี้เหรอ
ใช่ต้องเป็นรูปภาพที่สวยนะสวยกว่าทุกรูปอีกแล้วก็สวยที่สุดในโลกเลย
ได้ค่ะตกลง
ใช่ โอเค
ค่ะ เดี๋ยว ไอตัวสร้างห้องให้เขาด้วย เขาสร้างห้องไม่เป็น
อ้าว <laughs> โอ้จบแล้วมาขอท้าหนึ่งหนึ่งแต่ดันให้เราสร้างห้องให้เฉยเลยโอ้ LUKKY เอ้ยมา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 
โอเคนะคะทุกคน พี่คนนั้นเขาก็ไปสร้างห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่น1-1กันกับพี่คนนั้นนะคะ พี่ LUKKY ต้องชนะนะคะ ทุกคนจะได้พี่คนนั้นเป็นเพื่อนสาว1วันนะ
ไอตัวมา
โอเค
ไอตัวทำอะไรอยู่ลีลาจัดเลย
<laughs> โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาในห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงพี่คนนั้นกัน ฮัลโหลคนนั้น
ไม่ต้องฮัลโหลแล้วไปเลย
โอ้
ใจร้อน
โอเคนะคะทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ LUKKY จะพามาดูกิจกรรมอัปเดตของ Garena Free Fire กันก่อนนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนกิจกรรมกลับมาอีกครั้ง8การันตีเจ้าสลามแดงนะคะทุกคนกิจกรรมนี้ก็เริ่มแต่วันที่ 15 กรกฎาคมหาวันที่ 30 กรกฎาคมนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถมาสุ่มเอาได้ที่นี่เลยนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ เรามาสุ่มเอาได้ที่หน้า Lucky Royale นะคะ ทุกคนมันเป็นกิจกรรมมาวันนี้นะคะแท้จริงกิจกรรมตัวนี้ก็เคยกลับมาแล้วนะคะ ทุกคนแล้วถ้าใครอยากได้ก็สามารถสุ่มเอาได้เลยนะคะ แต่ว่าพี่ LUKKY มีแล้วนะคะ ทุกคนก็เลยไม่สุ่มนะคะแต่ถ้าใครอยากได้ก็สามารถสุ่มเอาได้นะคะ ทุกคน แต่ก่อนจะสุ่มก็ต้องเลือกออก2อันก่อนนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ค่ะทุกคน เลือกออก2อัน เราอยากเอาตัวไหนออกก็ได้นะคะ พี่ LUKKY ไม่ชอบ2อันนี้ พี่ LUKKY ก็เลือก2อันนี้ออกนะคะ ทุกคนนี่ ให้เราก็สามารถสุ่มเอาได้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่9เพชรแค่นั้นเองนะคะ ทุกคน กิจกรรมนี้ก็โอ้โห Damage 1อัตรายิง2นะคะ ความเร็ว reload -1นะคะทุกคน มันเป็นปืน SCAR นะคะ ทุกคนเป็นปืนที่สวยมากเลยนะคะ ถ้าใครสุ่มมาได้แล้วก็สามารถอัพเลเวลได้นะคะ ทุกคนมันมีสูงสุดถึงเลเวล7นะคะ เราอัพมาแล้วเราก็จะได้ท่าทางสวยๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพี่ LUKKY จะพาไปดูท่าทางนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนท่าทางอย่างเท่วะล่าง <laughs> มารอบนี้พี่ LUKKY จะไม่สุ่มนะคะ เพราะว่าพี่ LUKKY มีแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถไปสุ่มเอาได้เลยนะคะ ทุกคนอยู่ที่นี่เลยนะคะ นี่อยู่ Lucky Royale นะคะ ทุกคน ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถไปสุ่มเอาได้เลยนะคะ ทุกคนรีบๆไปสุ่มนะคะ ก่อนมันจะหมดวันก่อนนะคะ กิจกรรมก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนงั้นเราก็ไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะคะ ไปกันเลย
ฮัลโหลไอตัว
ฮัลโหล เดี๋ยวเขาหาซื้อปืนก่อนไอ้ตัว ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะคะ ฮัลโหลคนนั้นเนี่ย เมื่อกี้ยังได้ยินอยู่ไปไหนแล้วเสียงอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไอตัวทำคลิปด้วยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ ทำคลิปด้วยมาดิครับ
โอเคพอดีเลยมาครับทุกคนวันนี้พี่คนนั้นเนี่ยก็จะชนะพี่ LUKKY ให้ได้นะครับผมพี่คนนั้นก็จะขอดูรูปของพี่ LUKKY นะครับผมเป็นรูปภาพที่สวยที่สุดในโลกเลยนะครับผมนี่เปิดไปก่อนเลยนะครับผมโอ้ไม่ได้เล่นในคอมนานแล้วเนี่ยคนนั้นเล่นแต่ในมือถืออะเฮ้ยเรียบร้อย
Okay.
ไอ้ตัว
<laughs> ยิงโดนเฉย
ไหนไอ้ตัวว่าไม่ได้เล่นในคอมนานเล่นไม่ได้นู่นนี่ขี้โกง
เอาก็ไม่ได้เล่นในคอมมาเป็นอาทิตย์แล้วนะพูดจริงตั้งแต่แบบทางเกม Free Fire เนี่ยเขาแยกคอมกับมือถือออกจากกันนะคือเราไม่ได้เล่นในคอมเลยเว้ยคือเราแบบไปฝึกเล่นในมือถืออย่างเดียวเลย
จริงปะเนี่ยดูดิพี่ LUKKY ยังไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคน
จริงทุกวันนี้คอมแทบไม่ได้จับเลยอ่ะพูดจริงๆนะถ้าจะได้จับก็คือจับไปดูหนังอย่างเงี้ยอย่างงี้ที่ไปเล่นฝั่งไหนเนี่ย
ฝั่งนี้ปืนก๊อกนะห้ามโกงเอาลูกซอง
โอเคปืนก๊อกใช่ปะไอ้ที่มันเป็นก๊อกน้ำปะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
นี่
เอ้ย LUKKY ไม่ตั้ง ice wall เหรอ เอ้ยยิงตูดไป เอ้ยไม่เข้าหัววะ
ก็มาเลยครับนี่
เฮ้ยยิงไม่โดนหัว
ไก่แล้วจ้า
ยิงไม่โดนหัวเลย
นี่
พี่ LUKKY ไม่ตาย
โอ้โอ้ย
เอ้า
ไอ้ตัว
<laughs> อัดเจือว่ะ
โอ้แอกอีกได้ <laughs> ไม่ต้องขำเลยไม่เป็นไร LUKKY ไม่ถือ
LUKKY คนนั้นเอาแค่4เกมมาเนี่ยคนนั้นจะได้แบบรีบเล่นแล้วก็รีบจบแล้วก็รีบไปดูรูปอะไรประมาณนี้ยังไงคนนั้นก็ต้องชนะอยู่แล้วอ่ะ
หลา
ใช่คนนั้นแบบว่ายังไงอ่ะจะได้ไม่ต้องเป็นเพื่อนสาว LUKKY 1วันไง
ไอ้ตัวต้องเป็นเพื่อนสาว LUKKY
LUKKY จะให้คนนั้นแอปเสียงใช่ไหมที่เป็นเพื่อนสาวเนี่ย
ใช่แบบไม่ต้องใช้แอปเสียงนะต้องเอาเสียงของตัวเองอะ
เหรอ โอเคเดี๋ยวคนนั้นจะลองดูนะฮัลโหลครับพี่ฮัลโหล
<laughs>
เหมือนปะ
เหมือน
ฮัลโหลพี่อุ๊ยอยู่ไหนอ่ะออกมาดิโอ้ยโอ้
โอ
ย้
ตายทุกคน
อ๋อ เอ้ยโอ้ยตรงไหนอ่ะโอ้ย
เขาเล่นไม่ออกเลยอ่ะดูดิ
อ๋อ ฉันยิงไม่โดนเลยโอ้ยิงหัวไม่โดนเลยอ่ะอ๋อ
ไอ้ตัว
โอ้ ยยิงเล็บโคบ
นี่โอ้อัดหัวไปหนึ่งเลย
โอ้ยโอ้ยไม่เอาอ่ะโอ้ยิงฉันน่ะโอ้ย
ไอ้ตัว
โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ยมันยิงไม่โดน
ขำจนเจ็บท้อง
โอ้ยโอ้ยยิงไม่โดนแล้วโอ้ย
ไอ้ตัวใส่แอปเสียงปะเนี่ย
ไม่
อันนี้คือเสียงจริงเลยปะเนี่ย
ได้ใส่ ใช้เสียงจริง
โอ้คนอะไรใช้ได้ทั้งสองเสียงอะ
เฮ้ยยิงหนูทำไมอ่ะ
นี่อัดตัวไปสิคะเกมนี้ถือว่า LUKKY อัดตัวนะคะ เกมนี้ไม่เอาไม่เอาไม่นับ
ไม่ให้ไงให้ไปก่อนไงเพราะว่าเรานำไปสองแล้ว
เอาไอตัวให้เขาเหรอ
ใช่ ใช่ใช่อีกอย่างก็เล่นไม่ออกนะเพราะว่ามัวแต่แอปเสียง
ให้เขาบ่อยๆไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะจะชนะเหรอโอ้ไม่มีทางไม่มีทางยังไงเราก็ต้องชนะอยู่แล้ว
เอาความมั่นใจมาจากไหนคะ
โอ้ในใจอ่ะติดอยู่ในใจ100%เลยตอนนี้ก็ยังเขียนอยู่ในใจอยู่ว่ามีแต่ความมั่นใจทั้งนั้นเลย
โอ้ได้มา LUKKY จริงจังนะมารอบนี้มาไม่รีบละ
อ่า คนนั้นมีความมั่นใจสูงนะคนนั้นพูดจริง
ก็มาเลยครับนี่ ไม่อัดตัวไปหนึ่งที แดงเถื่อนเลยอะ
ยิงหัวไม่โดน
ไอตัว
เอ้ยยิงหัวแล้ว
ไอตัว
ครับว่าอะไรครับ
ถ้าไอตัวชนะเขาจะเอาผัวใหม่
อ่ะอะไรเราจะชนะอยู่แล้วเนี่ยอีกเกมสุดท้ายเนี่ยก็จะชนะแล้วอะไรจะมาเอาผมใหม่อะไรคืออะไรอ่ะ
ก็เอาดิถ้าไอตัวชนะเขาเขาจะเอาผัวใหม่หาแฟนใหม่ด้วยหล่อด้วย
จะทำอะไร
น่ารักด้วย
นี่แหละก็แบบนี้แหละ LUKKY เวลาหนึ่งหนึ่งกับคนนั้นน่ะ LUKKY ก็เป็นแบบนี้ตลอดแล้ว เอ้า
<laughs> ยิงก็ไม่โดน
โอ้ ดูดิโอ้
เขาพูดจริงถ้าไอตัวชนะเขาจะเอาแฟนใหม่อ่ะ
ไม่ได้ให้คนนั้นเป็นเพื่อนสาวไอ้ตัวจริงๆหรอ
ใช่
คนนั้นแอปเสียงไม่เก่งนะ
ทำไม ไม่ก็ได้แล้วแต่ไอตัวไม่อยากเป็นก็ได้เขาก็เอาแฟนใหม่ไม่เห็นจะยากเลยใช่ไหมคนดู
โอ้ย โอ้ยหล่อนจะให้ฉันแอปเสียงจริงๆหรอฉันแอปไม่เป็นอ่ะโอ้ย
ไอตัวค่ะ
โอ้ ย ไม่ให้ยิงหรอกฉันไม่ให้ยิงหรอก
ไอตัวมานี่
ไหน
มานี่
อะไร
ใช่ตัวไม่ให้เขายิงเขาก็เอาใหม่จริงอะเอาดิเขาไม่ได้พูดลิ้นไอ้ตัวต่อยเขาทำไมไอ้ตัว หน่อยนู้นน่ะ ไอ้ตัวไม่รักเขาหรอ
อ่า นะครับ
รักมากแค่ไหนครับ
รักมากครับ
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
มากที่สุดเลย
นี่ไงครับนี่แอคไปหนึ่งทีอ่ะ
อะไรของไอ้ตัว
อะไรเงียบทำไม
ก็ไอ้ตัวน่ะไอ้ตัวโกงนอน
ไม่ได้โกงใครว่าโกงทุกคนว่าพี่ LUKKY โกงไหมไม่ใช่ไหมจริงเนี่ยคนดูว่าไม่ได้โกง
เธอโกงฉันน่ะเอ้ย
ไอ้ตัวเขาถามทำไมไอ้ตัวยังให้เขาชนะ
ก็เขารักไอ้ตัวไงเขายอมไอ้ตัวทุกอย่างเลย
เกมตัดสินแล้วนะเกมตัดสินแล้วนะ
เขายอมไอ้ตัวทุกอย่างเลย
เก่งอ่ะ
ใช่เขายอมทุกอย่างเลย
ไอ้ตัวต้องเป็นเพื่อนสาวเขาหนึ่งวันไอ้ตัวเล่นอย่างนี้เขาจะงอนไอ้ตัวแล้วนะไหน
<laughs> เออเอาเป็นก็เป็นอะ
เอ้ายิงไม่โดนดิ
ไหน มีใบเซ็นสัญญาไหมจะให้เป็นเพื่อนสาวอ่ะ
มี จริงไม่มีสัญญา
<laughs> ท้ายก็ต้องได้เป็นเพื่อนสาวอ่ะดูดีคงไม่ได้ดูรูปที่สวยๆที่สุดในโลกแล้วมั้ง
สรุปจะเป็นไหม
เอ๊ะ เป็นแต่ไอ้ตัวต้องให้เขาดูรูปสวยๆของไอ้ตัวได้ไหม
ไม่
อื
ก็ไอตัวแพ้ไง
แลกกันมา ไม่เอามาเอาเป็นแบบว่าแลกกันเลยเดี๋ยวเขาจะเป็นเพื่อนสาวให้ไอ้ตัวแต่ไอ้ตัวต้องให้เขาดูรูปสวยๆของไอ้ตัวที่สุดในโลกไงได้ไหม
ไม่ได้
เอา
โอเคนะคะทุกคนเกมก็ได้สิ้นสุดไปแล้วนะคะคือพี่ LUKKY ชนะนะคะทุกคนพี่ LUKKY ไม่ได้โกงนะคะพี่ LUKKY พูดจริงๆอ่ะพี่ LUKKY ไม่เคยโกงใคร ใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวเรามาทำตามแผนดีกว่ามาไหนอ่ะพี่คนนั้นอ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่อ่ะ ฮัลโหลไอ้ตัว
ครับมีอะไรหรอครับ
ทำไมมาช้าจังงอนเขาปะเนี่ย
กำลังเศร้าอยู่เพราะเขาไม่ได้ดูรูปไอ้ตัวที่สวยที่สุดในโลก
ไม่ทำไมไอ้ตัวถึงให้เขาชนะ
ก็เขารักไอ้ตัวไงแล้วเขาก็จะยอมทุกอย่างด้วย
จริงเหรอ
ใช่เขายอมทุกอย่างยกเว้นยอมให้ตัวไปมีกิ๊กหรือไปมีแฟนใหม่หรือว่ายอมให้ตัวมีคนอื่น
คนหนึ่งก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องรักเขาคนเดียวเท่านั้นแหละ
พี่ LUKKY ก็ไม่กล้านอกใจพี่คนนั้นหรอกค่ะทุกคนพี่ LUKKY รักพี่คนนั้นจะตายใช่ไหม
ครับรักนะครับ
รักเหมือนกันค่ะ
แก น่ารักเธอจักรวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูอยากจะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกัน
ไอตัวมีอะไรจะพูดกับเขาไหม
ก็สัญญาแล้วไงไอตัวบอกว่าจะเป็นเพื่อนสาวเขา1 วัน เอาเป็นวันไหนดีนะ
เอาเป็นวันหน้าได้ไหมอ่ะวันนี้ก็มันค่ำแล้วมันดึกแล้วก็น่าจะไม่ได้อ่ะก็เอาเป็นวันที่แบบว่างๆดีกว่าโอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่คนนั้นเนี่ยก็จะมาทำตามสัญญาของพี่ LUKKY นะครับผมถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากรับชมคลิปที่แบบว่าพี่คนนั้นเนี่ยมาทำตามสัญญาหรือว่ามาทำเสียงเป็นเพื่อนสาวพี่ LUKKY นะครับผมก็ฝากกดติดตามกันเอาไว้นะครับผมแล้วก็รอคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวพี่ LUKKY เนี่ยเขาก็จะมาทำให้ดูนะพี่คนนั้นก็มาตามสัญญาแน่นอนนะครับผมก็ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับทุกคน
เฮ็ดดิ
ฮัลโหลค่ะ
อุ้ย แค่นี้เหรอเอาอีก
<laughs> น่ารักปะ โอ้ย น่ารักไหมคะ น่ารักไหมอ่ะ
เฮ้ยทุกคนพี่ LUKKY ชอบ
<laughs> โอเคครับทุกคนถ้าเกิดว่าผู้ชายดูคลิปนี้นะครับผมก็น่าจะขนลุกไปตามนะครับผม มาทุกคนวันนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วนะครับผมพี่คนนั้นก็จะขอปิดคลิปให้พี่ LUKKY เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่คนนั้นเนี่ยก็จะมาทำตามสัญญาแน่นอนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้นะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะครับผมโอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย